ครับกลับเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพกับผมนายอัครเดชวงษ์พิทักษ์โรจน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรีเขต 4พรรครวมไทยสร้างชาติท่านประธานครับก่อนอื่นผมขออนุญาตก่อนที่จะถามกระทู้ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับขอได้พูดถึงกระทู้ที่เมื่อสักครู่นี้มีปัญหาเป็นข้อถกเถียงกันในสภาผู้แทนราษฎรของเราสักเล็กน้อยครับท่านประธานครับผม เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรคนหนึ่งครับที่ถามกระทู้เนี่ย เยอะเป็นอันดับต้นๆของสภาผู้แทนราษฎรครับในสมัยที่แล้วเนี่ยผมติด1 ใน 3นะครับที่ถามกระทู้เนี่ยทั้งกระทู้ในห้องใหญ่แล้วก็กระทู้ถามแยกเฉพาะหลายครั้งครับท่านประธานที่ผมถามนายกรัฐมนตรี หลายครั้งที่ผมถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างๆแล้วท่านนายกรัฐมนตรี ท่านรัฐมนตรีว่าการเนี่ยก็มอบหมายให้รัฐมนตรีช่วยมาตอบบ้างท่านนายกรัฐมนตรีมอบหมายรัฐมนตรีว่าการมาตอบบ้างผมไม่ได้ติดใจอะไรครับท่านประธาน แต่ผมในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนั้นสนใจ ในคำตอบ ที่รัฐมนตรีนั้นมาตอบ ให้ผม ว่าพี่น้องประชาชนนั้นได้ประโยชน์อย่างไร ผมไม่ได้ติดใจนะครับว่าใครจะมาเป็นคนตอบขอให้เป็นคณะรัฐมนตรีมาตอบดีกว่าเลื่อนครับ เลื่อนสสก็ขาดโอกาสที่จะได้นำทุกข์ร้อนของพี่น้องประชาชนมาถึงคณะรัฐมนตรีนะครับฉะนั้นผมเองในฐานะที่เป็นสสนะครับไม่ได้ติดใจครับว่าใครจะมาตอบแต่วันนี้ดีใจครับที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้สละเวลานะครับมาตอบกระทู้ถามสดของผมในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรครวมไทยสร้างชาติในวันนี้ครับท่านประธานครับ ก่อนอื่นนะครับผมต้องขอ ชื่นชมท่านนายกรัฐมนตรีก่อนครับที่ท่านเดินทางมาตอบกระทู้ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครับซึ่งแสดงให้เห็นว่าท่านนายกรัฐมนตรีนั้นได้เห็นความสำคัญนะครับของสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ซึ่งเป็นตัวแทนของพี่น้องคนไทยทั้งประเทศและที่สำคัญครับแสดงให้เห็นว่าท่านนายกรัฐมนตรีนั้น เห็นความสำคัญในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขซึ่งกระทู้ถามนั้นถือว่าเป็นกลไกรัฐสภาที่สำคัญครับที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจะได้นำความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนมาให้ท่านนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีได้รับทราบต่อไปครับ ท่านนายกรัฐมนตรีครับใน ช่วงที่ผ่านมานั้นนะครับผมขออนุญาตได้ อภิปรายผ่านไปยังท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรถึงท่านนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาทวีสินครับว่าในช่วงวันที่ 9 ตุลาคมถึง 21 ตุลาคมที่ผ่านมาท่านนายกรัฐมนตรีนั้นได้ใช้เวลาในการเดินทางไปพบ ผู้นำถึง 7 ประเทศ ใน 5 ประเทศที่ผ่านมาการเยือนไปต่างประเทศของท่านนายกรัฐมนตรีนั้นนะครับเป็นการพบผู้นำระดับสูงในแต่ละประเทศนะครับ ประเทศแรกที่ท่านได้ไปเยือนนะครับในช่วงระหว่างวันที่ 9 ตุลาคมถึง 21 ตุลาคมที่ผ่านมานั้นนะครับท่านนายกไปประเทศฮ่องกงครับโทษทีครับ ท่านนายกไปเกาะฮ่องกงซึ่งเป็นเขตปกครองพิเศษของประเทศจีนนะครับซึ่งท่านได้ไปพบกับจอห์นลีคาชิวนะครับผู้บริหารสูงสุดเขตบริหารพิเศษฮ่องกงซึ่งฮ่องกงนั้นนะครับเป็นแหล่งการค้าการลงทุนที่สำคัญนะครับแห่งหนึ่งของเอเชียนะครับในวันที่ 9 ตุลาคมที่ผ่านมา ประเทศที่ 2 ครับ วันที่ 10 ตุลาคมท่านนายกรัฐมนตรีนั้นได้ไปเยือนประเทศบรูไนครับ ท่านได้ไปพบกับสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งบรูไนดารุซาเลมซึ่งประเทศบรูไนนั้นเป็นประเทศที่มีความสัมพันธ์กับไทยมาอย่างยาวนานโดยเฉพาะในระดับราชวงศ์ ประเทศที่ 3 ครับท่านนายกรัฐมนตรีนั้นท่านได้ไปเยือนนะครับประเทศมาเลเซียซึ่งได้ไปพบกับท่านนายกรัฐมนตรีดาโตเซอรีอันวาอิบราฮิมประเทศมาเลเซียนั้นถือว่าเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่มีความสัมพันธ์ทางด้านชายแดนใต้ ของประเทศไทยและเป็นประเทศคู่ค้าที่สำคัญนะครับซึ่งกันและกันตลอดระยะเวลายาวนานหลายสิบปีที่ผ่านมาครับ ประเทศที่ 4 ครับก็คือประเทศสิงคโปร์ในวันที่ 12 ตุลาคมท่านนายกรัฐมนตรี ท่านได้ไปเยี่ยมคารวะท่านประธานาธิบดีสิงคโปร์นะครับคือท่านธานันซันมูการัตนำและท่านยังได้หารือในระดับทวิภาคีกับท่านนายกรัฐมนตรีลีเซียนหลุงนายกรัฐมนตรีของสิงคโปร์ซึ่งสิงคโปร์นั้นถือเป็นประเทศการค้าที่สำคัญแห่งหนึ่งของโลกโดยเฉพาะตลาดทุนและตลาดเงิน 5 ครับในวันที่ 16 ถึง 18 ตุลาคมนะครับที่ผ่านมาท่านได้ไปเยือนจีนครับท่านได้ไปพบกับท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงครับซึ่งประเทศจีนนั้นถือว่าเป็นประเทศมหาอำนาจของโลกมีขนาด GDP เป็นอันดับ 2 ของโลกและเป็นประเทศคู่ค้าที่สำคัญของประเทศไทยมาอย่างยาวนานในระหว่างที่ท่านเยือนประเทศจีนนั้นท่านได้หารือในระดับทวิภาคีกับท่านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินประธานาธิบดีของประเทศรัสเซียในวันที่ 17 ตุลาคมซึ่งประเทศ รัสเซียนั้นถือว่าเป็นประเทศมหาอำนาจและเป็นแหล่งทรัพยากรพลังงานที่มากที่สุดและสำคัญแห่งหนึ่งของโลกของเรา ในประเทศสุดท้ายที่ท่านรัฐมนตรีท่านนายกรัฐมนตรีไปเยือนนั้นก็คือประเทศซาอุดิอาระเบียครับ ท่านได้เข้าไปพบกับท่าน เจ้าชายมูฮัมหมัดบินซัลมานบินอับดุลนะซิสอันซาอูด มกุฎราชกุมารและเป็นนายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียซึ่งประเทศซาอุดิอาระเบียนั้นถือว่า เป็น ประเทศ ผู้นำในชาติอาหรับที่สำคัญและที่สำคัญครับท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านอดีตนายกรัฐมนตรีนั้นได้ไปฟื้นความสัมพันธ์ในระดับการทูตขึ้นมาใหม่ในรอบ32ปีที่ผ่านมาครับ ใน 7 ผู้นำใน5ประเทศที่ท่านนายกรัฐมนตรีไปเยือนนั้นนะครับท่านได้รับ การต้อนรับ ท่านได้รับเกียรติอย่างสูงนะครับซึ่งประเทศผู้นำที่ท่านไปพบนั้นนะครับได้ให้การต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับเพราะว่าผู้นำนั้นมีความเชื่อมั่น ท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินครับว่าท่านนั้นมาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชนและที่สำคัญนะครับท่านได้รับเลือกจากสสหรือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของสภานี้เกินกึ่งหนึ่ง ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่มีอยู่แสดงให้เห็นว่าท่านนายก เศรษฐาทวีสินนั้นเป็นผู้ที่เป็นประชาธิปไตยอย่างเต็มตัวในการมาบริหารประเทศไทยในขณะนี้ครับ ท่านประธานที่เคารพครับท่านนายกรัฐมนตรีนั้นได้ประกาศเสมอมาครับว่าท่านนั้นขอเป็นเซลแมนประเทศไทยออกไปทำการค้าการขายให้กับประเทศซึ่งเป็นความหวังของพี่น้องคนไทยทั้งประเทศผมจึงขอตั้งคำถามท่านนายกรัฐมนตรีในคำถามแรกครับซึ่งผมคงจะไม่ถามท่านนายกนะครับ ว่าท่านนายกรัฐมนตรีนั้นวันนี้ท่านใส่ถุงเท้าสีอะไรนะครับ เพราะว่าโซเชียลคงให้ความสนใจ ถุงเท้าของท่านนะครับก็เป็นความน่ารักส่วนตัวของท่านนะครับแต่ผมก็มองว่าท่านใส่ถุงเท้าสีอะไรนั้นก็เป็นเรื่องปกติครับถ้าท่านไม่ใส่ถุงเท้าไปเนี่ยจะเป็นเรื่องผิดปกติมากกว่าซึ่งผมจะต้องทำกระทู้ถามท่านนะครับแต่วันนี้เนี่ยนะครับท่านมาตอบกระทู้ของสสในสภานะครับในฐานะโควต้าของพรรครวมไทยสร้างชาตินั้นนะครับก็คงจะต้องสนใจในเนื้อหาสาระที่ท่านนายกรัฐมนตรีนั้นได้ไปทำให้กับพี่น้องคนไทยในช่วงวันที่9ตุลาถึง21ตุลาที่ผ่านมาผมขออนุญาตถามท่านนายกรัฐมนตรีครับว่าการที่ท่านนายกรัฐมนตรีออกไปเยือน5ประเทศ ของท่านในช่วงที่ผ่านมาประเทศไทยได้อะไรจากการเยือนของท่านนายกรัฐมนตรีครับขอบพระคุณท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับเชิญท่านนายกนะครับตอบคำถามที่หนึ่งครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผ่านไปยัง ท่านสมาชิก รัฐสภาที่ทรงเกียรติ ขอยืนยันนะครับว่า ผมให้เกียรติทาง สภาเสมอถ้าเกิดไม่ติดภารกิจจำเป็น ผมก็จะพยายามมาตอบกระทู้ ข้อสงสัยที่ทางท่านสมาชิก หลายๆท่าน มีอยู่นะครับเพราะถือว่าเป็น หน้าที่ของฝ่ายบริหารที่ต้องให้เกียรติทางฝ่ายนิติบัญญัติ ใส่เนคไทสีส้มใส่ถุงเท้าสีเขียวครับวันนี้ ที่ช่วงเวลาที่ผ่านมาที่ท่านสมาชิกทรงเกียรติได้ เรียนถามมาว่าผมไป หลายประเทศเนี่ยก็เป็นการเดินทางที่ต่อเนื่องมาจาก เมื่อเดือนกันยายนนะครับที่ได้เดินทางไปมหานครนิวยอร์กไป ประชุม UNGA มานะครับและได้พบปะกับผู้นำหลายๆประเทศ รวมทั้งบริษัทเอกชนยักษ์ใหญ่หลายบริษัทเพื่อแน่นอนครับเชื้อเชิญให้มาลงทุนในประเทศไทย นะครับเมื่อกี้ท่านสมาชิกได้บอกไปแล้วผมเดินทางไปประเทศใดบ้างแต่ในแง่ของภาพรวมเนี่ย เป็นหน้าที่ของผู้นำ ที่ได้รับเลือกตั้งใหม่ที่ต้องไปเยือนประเทศในอาเซียนนะครับผมก็พยายามใช้เวลาที่มี จำกัด ไปเยือนประเทศที่เรามีความสัมพันธ์ที่ดีก่อนแล้วก็สามารถเดินทางไปในระยะที่มันใกล้ได้ ก็เดินทางไป ฮ่องกงนะครับกัมพูชาบรูไนมาเลเซียสิงคโปร์นะครับซึ่งเป็นคู่ค้าหลักของเรา ในหลายๆแง่ ที่ฮ่องกงก็ไปพบปะกับ ท่าน ผู้นำแล้วก็มีการเชื้อเชิญให้มาลงทุนที่ประเทศไทยมีการพบปะ กันด้วยบรรยากาศที่ดีแล้วก็เขาก็ดีใจที่เราเป็น ผู้นำประเทศไทยที่ คนแรกๆที่มาเจอเขาแล้วก็ให้เกียรติกับ ฮ่องกง จากนั้นก็เดินทางไปที่ สาธารณรัฐบรูไนนะครับซึ่งพบกับท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็สมเด็จพระราชาธิบดี ด้วยก็มีการพบปะพูดคุยกัน ในแง่ของการค้าขายด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ที่เราอยากจะ มีการ ส่งสินค้าเกษตรเข้ามาขายนะครับแล้วก็มีการพูดคุยกับกองทุนSovereign Fund ของเขาเองซึ่งอยากจะมาลงทุนในประเทศไทยเพื่อสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารให้กับประเทศเขา นะครับซึ่งก็มีการ พูดคุยต่อเนื่องแล้วก็บังเอิญทาง ท่านเลขาธิการกบข.ของประเทศไทยก็ประชุมอยู่นั่นพอดี ก็เรียนท่านเข้ามาเพื่อร่วมประชุมด้วยก็ได้มีการสานต่องานกันอย่างต่อเนื่อง ที่มาเลเซียก็ได้พบกับท่านนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับแล้วก็ ท่านสมเด็จราชาธิบดีด้วย ข้อหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นที่ไม่เกี่ยวข้องกับการค้าแต่เป็นเรื่องที่น่าสนใจก็คือว่า ทางท่านสมเด็จราชาธิบดีที่ของมาเลเซียท่านเองท่านมีความกังวล เกี่ยวกับเรื่องของการล่าสัตว์ที่มีกันอย่าง แพร่หลายใน ภาคใต้ของเราและตอนเหนือของมาเลเซีย นะครับซึ่งท่านก็ฝากมาให้ผมพูดคุยกับท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพย์ว่าให้ไปกำกับดูแลด้วย นะครับตรงนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นประเด็นปลีกย่อยแต่ว่าก็เป็นประเด็นทางด้านสังคมและสิ่งแวดล้อมที่ทางรัฐบาลนี้ ให้ความคำนึงถึงโดยตลอด การค้าชายแดนระหว่างเรากับมาเลเซียเนี่ย หลังจากที่มีการพูดคุยกับท่านนายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ยทั้งสองฝ่ายมีความเห็นตรงกัน นะครับว่าเรายังสามารถ ทำได้อีกเยอะทำได้อีกมากถ้าเรามีการเชื่อมโยงทางด้าน ถนนและก็สะพาน เพิ่มมากขึ้นกลับมาก็มีการพูดคุยกันเรื่องที่จะสร้างสะพานสุไหงโกลก2นะครับแล้วก็เปิดเรื่องของชายแดนให้ดีขึ้น ตรงนี้ก็น่าจะเป็นการทำให้การค้าขายของเราได้เพิ่มทวีคูณกันอย่างมาก นอกเหนือจากนั้นก็มีการคุยกันเรื่องถึงการลงทุน กับภาคเอกชนของเขาด้วยเหมือนกันก็มีบริษัท ผลิตรถยนต์ประจำชาติของมาเลเซียคือโปรตอน นะครับก็ เข้าหุ้นกับบริษัทจีลี่ซึ่งเป็นบริษัทผลิตรถยนต์ไฟฟ้าของจีนใหญ่ที่สุดในโลกบริษัทหนึ่ง นอกเหนือจากนั้นเขายังเป็นเจ้าของบริษัทรถยนต์วอลโว่แล้วก็บริษัท รถยนต์ Mercedes-Benz เป็นผู้ทุนรายใหญ่ที่สุดถือหุ้นอยู่ 11% ก็แสดงเจตจำนงที่อยากจะเข้ามาเปิด โรงงานผลิตรถยนต์ไฟฟ้าที่นี่เหมือนกันนะครับซึ่งในวาระต่อไปเนี่ยผมก็ได้เดินทางไปที่จีนแล้วก็ได้ไปต่อยอดกับทางจีลี่กับทางโปรตอนด้วยซึ่งก็หวังว่าจะมีการเซ็น MOU กันได้ในเร็ววันนี้ ไปสิงคโปร์ก็เป็นครั้งแรกที่ได้ไปเจอกับนายกลีเซียนลุงนะครับท่านเองท่านก็ อยู่ในตำแหน่งมานานก็ให้คำแนะนำ นะครับมีการปรึกษาหารือกันในเรื่องของการที่จะทำการค้าขายต่อไปในอนาคตซึ่งก็เป็นไปได้ด้วยดีกลับมาก็ต่อไปด้วย ประชุม One Belt One Road Forum ที่ทางประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเป็นคนเริ่มต้นขึ้นมาเมื่อ10 ปีที่ผ่านมา เป็นการประชุมระดับสุดยอดครั้งที่3นะครับเป็นการแสดงเจตจำนงว่าประเทศไทยยินดีที่จะร่วมมือพัฒนาการสร้างสาธารณูปโภคพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของถนนหรือว่ารถไฟความเร็วสูง ก็ได้รับการ ตอบรับที่ดีจากท่านประธานาธิบดี จีน ตรงนี้ นอกเหนือจากการที่ได้พูดคุยกับท่านทั้งนายกรัฐมนตรีแล้วก็ทั้งท่านประธานาธิบดีแล้วเนี่ยก็ได้เจอ นักอุตสาหกรรมรายใหญ่ของจีนหลายรายนะครับซึ่งเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าจีนมาลงทุนเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าที่นี่สูงสุดนะครับทำให้เราเป็นฮับของการผลิตรถยนต์ EV ซึ่งทางผมก็ไป สานต่อจากรัฐบาลที่แล้วซึ่งก็มีการ ทำงานมาได้ด้วยดีนะครับผมก็ไปสานต่อเพื่อที่จะ make sure ว่าเรา มีการขยายโรงงานอย่างต่อเนื่อง นำความเจริญมาให้ประเทศไทยได้นะครับ จากนั้น นอกเหนือจากเรื่องของการเจรจาทางด้านภาคอุตสาหกรรมแล้วก็มีการเจรจาทางด้านเปิดประตูการค้าทางเกษตรเพื่อให้เรานำเข้าสินค้าทางเกษตรได้มากขึ้น แล้วก็จากนั้นก็เดินทางไปประชุมอาเซียน GCC ที่กรุงริยาดประเทศซาอุดิอาระเบีย ได้มีการพบปะกับ Head of State ของพวก Gulf State หลายๆหลายๆพระองค์ไม่ว่าจะเป็นมงกุฎราชกุมารนายกรัฐมนตรี MBS ของทางซาอุดิอาระเบียเอง ก็มีการพูดคุยกันเรื่องค้าขายเพิ่มมากขึ้นรวมถึงทั้งขอความกรุณาให้ท่านช่วยเหลือเจรจาเรื่องของตัวประกัน ที่เรามีอยู่ณจุดนั้น19 คนนะครับให้ช่วยพูดจาช่วยกันช่วยเจรจาเพื่อนำตัวประกันกลับมาได้ด้วยความปลอดภัย นอกเหนือจากนั้นในแง่ของ side conversation ก็มีการเจอกับกษัตริย์โอมานด้วยแล้วก็อีกหลาย ๆ พระองค์ ก็ได้ฝากความรบกวนไปว่าให้ท่านช่วยกรุณาช่วยเหลือคนไทยที่ติดยังเป็นตัวประกันอยู่ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นการสานสัมพันธ์ตาม ที่ผมได้แถลงไปในสภาเมื่อวันที่ 11 กันยายน ถึงเรื่องนโยบายการเปิดประตูการค้า จริง ๆ แล้วเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของ เศรษฐกิจเนี่ยผม สรุปสั้น ๆ ว่าเราไปประกาศว่าประเทศไทยเปิดแล้ว พร้อมแล้ว เวลานี้เป็นเวลาที่ดีที่สุด ที่จะมาลงทุนในประเทศไทย ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ